Merry Christmas ค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ถึงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เราก็จะมีสิ่งแนะนำมาให้ทุกคนนะคะ ก็คือว่าทุกคนเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่มีชุดวันคริสต์มาสใช่ไหมคะสำหรับคนที่ไม่ได้เติมเกม หรือว่าอาจจะมีแค่ 1 zem หรือว่าอาจจะมีแค่2 zem อะไรแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่เติมเกม เราจะมาแนะนำร้านที่เขาเนี่ยขายชุดคริสต์มาสนะคะ เพียงแค่ 1 zem เท่านั้นค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ร้านแรกนะคะจะเป็นร้านนี้เลยค่ะ นี่อันนี้เป็นหน้าโปรไฟล์ของเขาเลยนะคะ ก็ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาจะขายเป็น 1 zem จริงๆเลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นร้านนึงเหมือนกันค่ะ ที่จะเป็นร้านที่ขายชุดไทย เอ้ย ขอโทษค่ะ เป็นชุดคริสต์มาสแค่ 1 zem เท่านั้นนะคะ อันนี้นะคะร้านที่เราหามาทั้งหมดเนี่ยขายชุดคริสต์มาสแค่ 1 zem เท่านั้นค่ะ ส่วนคนนี้นะคะก็ขายชุดคริสต์มาส 1 zem เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่ละร้านเลยเนาะว่ามีกี่ร้านบ้างที่เราหามานะคะร้านต่อไปนะคะ ร้านนี้ก็ขายชุดคริสต์มาส 1 zem เหมือนกันค่ะ จะเป็นแบบชุด costume เนี่ยนะ จะเป็นแบบชุดแบบน้องกวางอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกคนนึงนะคะที่ขายชุดคริสต์มาส 1 zem นะคะ ก็ค่อนข้างสวยเลยนะ คนนี้ก็ขายชุดคริสต์มาส 1 zem นะคะ แต่ว่าจะเป็นชุดคริสต์มาสที่เซ็กซี่นะคะ อันนี้จะมีชุดคริสต์มาสสวยมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ชุดคริสต์มาสนะคะ จะมีชุด Blackpink ด้วยนะคะ ที่มันจะเป็นแบบว่าชุดลิซ่า ชุดเจนนี่ ชุดโรเซ่นะคะ หรือว่าชุดจีซูนะคะ ก็จะมีของเพลง Shut Down ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีของเพลง Pink Venom ด้วยเนาะ แล้วก็จะมีของคอนเสิร์ตลาลิซ่าด้วยที่เป็นชุดสีชมพูปุกปุยนะคะ ค่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถไปซื้อได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ